สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคิม Shockerballs นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคิม Shockerballs นะครับ ก็คือมี น้องคนนึงเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกของแมงมุมครับ ก็คือตัว Sling อะแหละ ก็คือผมก็เลยจะมาทำคลิปให้น้องเขานะ ก็อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ forceps ชิ้นที่2ก็ forceps เหมือนกัน คือใช้ forceps 2อันนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มให้ อาหารกัน ก็คือจะให้เป็นหนอนนกนะ นี่ อันนี้เป็นกล่องหนอนนกที่ผมใช้นะ ก็คือกล่องข้าวธรรมดา หลายคนถามผมว่าหนอนนก มันเก็บรักษายังไงใช่ไหม ก็คือของผมผมแช่ตู้เย็นนะ ก็คือเนี่ยเอากระดาษทิชชู่มาพาดไว้อย่างนี้ แล้วก็แปะ แล้วก็ปิดฝาไปเลย มันจะปิดได้พอดี คราวนี้เปิดออกมาเห็นไหม เนี่ยแช่ตู้เย็นมาหนอนก็ดิ้นปกตินะ ไม่ได้มีการตายอะไร อาหารก็ให้ทิ้งไว้นิดหน่อย ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือหนอนมันจะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วหนอนมันจะตัวผอมนะ ก็สำหรับเวลาที่เราจะให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ย เราก็จะมีตารางการให้อยู่แล้วใช่ไหม ก็คือถ้าวันพรุ่งนี้จะให้อาหารแมงมุมหรือสัตว์อื่นที่ต้องใช้หนอนนก เราก็หยิบหนอนนกออกมาจากตู้เย็น แล้วก็ให้อาหารมันก่อน แล้วก็ทิ้งมันไว้สักชั่วโมงนึงให้อาหารที่เราให้หนอนนกให้มันกินจนหมดก่อน มันก็จะกลับมาอ้วน พอมันกลับมาอ้วนปุ๊บ เราก็กลับไปแช่ตู้เย็นได้เหมือนเดิมนะ ก็จะได้หนอนที่แบบค่อนข้างอ้วนเหมือนเดิม แล้วก็มีอายุการใช้งานนานขึ้นนะ เก็บได้เป็นเดือนๆเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมหนอนนกกัน ก็ ตอนแรกนะ ก็ให้เรา นับก่อนว่าเรามีต้องใช้เหยื่อทั้งหมดกี่ตัว อย่างเช่นอันเนี้ยกระปุกเนี้ยผมมีทั้งหมด5กระปุกใช่ไหม แล้วแมงมุมผมเป็นแมงมุมไซส์เล็กมาก ผมก็เลยจะใช้แค่หนอน1ตัวต่อแมงมุม2ตัว ก็คือตอนเนี้ยผมจะใช้หนอนทั้งหมดประมาณ3ตัวนะ ผมก็จะเลือกหนอนมา ก็ให้เลือกหนอนตัวที่มันอ้วนๆมาเลย เพราะว่าหนอนตัวเล็กๆเดี๋ยวมันก็โตได้ฮะ แต่ว่าพวกหนอนที่มันอ้วนแล้วตัวใหญ่แล้วเงี้ยมันจะกลายเป็นแมลง เราก็เลือกออกมา คราวนี้เราก็จะเริ่มตัดหนอนกันนะ เราก็ตัดไปที่กลางตัวเลยก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมไม่ได้แบบจะมาทำให้มันดูโหดร้ายนะ แต่ว่ามันเป็นวิธีการเลี้ยงแมงมุมจริงๆ ก็ตัดไปอย่างนี้ นี่ คราวนี้พอเราตัดเสร็จใช่ไหม เราก็ที่ผมบอกว่าเราเตรียม forceps ไว้2อันน่ะ เราก็ทำอย่างเงี้ย หนีบแล้วดึงแยกเขาออกจากกัน แล้วก็เนี่ยพวกหนอนพวกคือแมลงตัวเล็กๆอ่ะอย่างเช่นพวกแมงมุมอย่างเงี้ยมันสามารถกินเหยื่อที่ใกล้ตายแล้วได้หรือตายแล้วอย่างเงี้ยเราก็ช่วยหนอนมันหน่อยมันจะได้ไม่ทรมานก็คือบีบตรงขามันมันก็จะ สงบลงอ่ะมันก็ดีกว่าให้เขาทรมานเนาะ แล้วเราก็แยกเอาไว้ก็คือดึงแยกไว้ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเปิดกล่อง sling กัน ที่เขาเรียกว่า sling อ่ะก็คือไอ้พวกลูกแมงมุมอ่ะเขาจะไม่ถือว่ามันเป็น spider นะเขาจะถือว่ามันเป็นแค่ เกือบจะเป็นแมงมุมเขาเลยเรียกว่า spiderling มั้งนะที่เข้าใจถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นลูกแมงมุมอยู่ตรงเนี้ยดำๆเราก็ เอาหนอนเนี่ยวางไว้ให้เขา แค่นี้เลย โอ้ย เนี่ยก็วางทิ้งไว้ จริงๆเอาวางทิ้งไว้ข้างบนก็ได้นะ อันนี้สำหรับตัวนี้คือเขาตื่นผมเลยเอาไปวางไว้ตรงหน้าเขาไม่ได้ ก็เอาวางทิ้งไว้ข้างบนแล้วก็ปิดฝาไปเลย แล้วก็ค่อยมาดูตอนกลางคืนน่ะว่าเขาจะขึ้นมากินไหม เดี๋ยวเขาจะขึ้นมากินเอง นะกล่องต่อไป เนี่ยกล่องนี้ก็แมงมุมมันชอบมุดอยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม เดี๋ยวผมแหวกให้ดู คือพอแหวกแล้วมันตื่นมันก็จะแบบไม่ค่อยกินเนาะ เนี่ยเห็นไหม ตัวแมงมุมดำๆ ก็ตอนนี้ช่องเราขาดเลนส์มาโครนะ ก็ใครอยากสนับสนุนก็ทักมาขอสนับสนุนเลนส์มาโครได้นะ คราวนี้ผมใส่ลงไป จุ๊บ นี่ตัวนี้ไม่ตื่นผมก็วางไว้ แล้วก็ถ้าอยากให้เห็นว่าเขากินชัวร์ๆนะ เราก็เขี่ยตูดเขานิดนึง แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเกาะ ที่หนอนนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดูด อ้าว หนี อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ก็วางไว้ข้างบนเหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่มีตัวไหนกินให้ดูจ่าๆสักตัวเลย คือด้วยความที่เป็นแบบพวกแมงมุมอ่ะ มันจะแบบมีการลีลาหน่อยนะ เรื่องการกิน ไม่เหมือนพวก สกอร์เปียนเนาะ สกอร์เปียนแม่งแบบกินให้ดูเลย นี่ตัวนี้ขึ้นมาโชว์ตัว เนี่ยลูกแมงมุมอาจจะโตแบบต่างกันมาก คือตัวไหนชอบกินก็จะแบบตัวใหญ่เร็วกว่าพี่น้องมันเลยนะ ผมก็วางไว้ เงียบ ตัวนี้ดูก้าวร้าวนะ เขาไม่กินให้ดูนะ ผมก็วางไว้ ก็ทำแบบนี้ไปทุกๆกล่องนะ ส่วนเรื่องการกินไม่กินน่ะ เราจะรู้ได้ไงก็คือมารู้ในตอนเช้าของวันต่อไปนะ ก็คือเราก็ต้องลุ้นเอาอ่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นมากินอยู่แล้วแหละ เขาจะขึ้นมากินช่วงกลางคืน อันนี้ก็วางไว้ ผมให้ตัวนี้2ตัว คือผมไม่มีลูกแมงมุมที่เยอะมากพอที่จะแบบมาทำให้มันกินให้ดูเนาะ ก็เลยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยกินทันทีอ่ะ มันก็จะแบบรอเวลา ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยกะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยง Sling นะ ก็คือให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเริ่มล่าหนอนตัวเล็กๆได้นะ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็จบลงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ช่อง Shockerballs ด้วยนะครับ